มีคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องหัวเตียงและประตูนะครับ คลิปพวกนั้นเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยดี เดี๋ยวคลิปนี้พูดให้ฟังใหม่ อันดับแรกเรื่องของประตู ผลักออกก็ได้ เป็นประตูม้วนม้วนขึ้นก็ได้ผลักเข้าก็ได้ไม่ผิดนะครับ เป็นประตูเลื่อนซ้ายขวาเป็นกระจกก็ได้ เป็นประตูเหล็กก็ได้ สำคัญต้องเปิดให้ถูกตำแหน่ง ถูกยุคกาลเวลาข้อ1ข้อ2ประตูหน้าไม่ตรงประตูหลัง บ้านไม่ต้องทำสเต็ปเป็นหลุมเก็บเงินเก็บทองอะไรไม่ต้องทำนะครับ ประตูต้องเปิดถูกที่เท่านั้น 2ตำแหน่งหัวเตียงเวลาเรานอน จะต้องคำนวณจากดวงผู้นอน ไม่จำเป็นที่จะต้องหันศีรษะไปทางซ้ายของบ้าน หรือขวาของบ้านอย่างเดียว ไม่ถูกนะครับ ถ้า รูปดวงของท่านบอกว่าทิศหลังบ้านเป็นทิศส่งเสริม เพราะเมื่อเหยียบเข้าบ้านแล้วก็มีทิศ อยู่นอกบ้านก็มีทิศใช้หล่อแกในการวัด ใช้เข็มทิศในการวัด เมื่อเข้าบ้านแล้วก็มีทิศโดยคำนวณจากทิศ4ด้านนะครับ สมมติหลังพิงทิศเหนือ ด้านหน้าก็ต้องเป็นใต้ ซ้ายมือของเราเมื่อหันหน้าออกก็ต้องเป็นตะวันออก และขวามือก็ต้องเป็นตะวันตกนะครับ สมมติทิศเหนือเป็นทิศส่งเสริมดวงชะตาท่าน ท่านเอาศีรษะไปหลังบ้านได้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่หลายคนไม่เข้าใจแล้วทำคอนเทนต์ออกมาผิด ทิศหัวนอนสำคัญนะครับ แล้วภายในจัดอย่างไร ตั้งเตียงใช้ฤกษ์อะไร ต้องมงคลทุกขั้นตอน และพบกันนะครับ สวัสดีครับ